ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะ แชร์ข่าว
รายการฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์อาเซียน 2025 รอบแบ่งกลุ่ม การแข่งขันวันนี้ ไทย พบเวียดนาม วันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 เวลา 19:30 น.สนามลัดชัยสเตเดียม เมืองไฮฟอง ประเทศเวียดนาม สำหรับช่องทางการรับชมการแข่งขัน มีถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ทางมดรูวิชั่น ถ่ายทอดสดที่ช่องมดรูสปอร์ต 2 และทรูบอลไทย 9 โทรทัศน์ทท5 HD AIS Play และ BG Sport YouTube ช่องช้างศึก และช่อง BG Sport Facebook Thai Women Football และ Facebook FA Thailand สำหรับลิงก์ชมถ่ายทอดสดอยู่ด้านล่างคลิป และในช่องคอมเมนต์นะคะ กดเข้าชมได้เลยค่ะสำหรับเกมนี้นะคะ ทั้งไทยและเวียดนาม ต่างเก็บชัยชนะ 2 นัดรวดเหมือนกัน การันตีเข้ารอบตัดเชือกแน่นอน แล้วทั้งคู่ แต่เกมนี้ก็ยังมีความหมายในการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่ม ซึ่งสถานการณ์ของไทยได้เปรียบเล็กน้อย เนื่องจากมีผลต่างประตู ได้เสียดีกว่า 1 ลูก ดังนั้นขอแค่ถ้าไทยเรายิงลูกได้ เสมอเวียดนาม หรือยิงได้มากกว่าทัพชบาแก้วไทยเราก็จะเข้ารอบ ในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีค่ะสำหรับเกมนี้เวียดนามได้เปรียบแน่นอน ในฐานะเจ้าถิ่น รวมถึงตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างมีประสบการณ์มากกว่า ในขณะที่ทัพชบาแก้วชุดนี้ ความเก๋าอาจจะเป็นรอง แต่ก็ได้ความสดเข้าสู้ โดยผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นดาวรุ่ง ซึ่งหลายคนอายุยังไม่ถึง 20 เลยด้วยซ้ำ คู่นี้เชื่อว่า รูปเกมน่าจะออกมาคู่สีสูสี เพราะเกรดบอลและมาตรฐานทีมอยู่ในเลเวลเดียวกัน ซึ่งองค์ประกอบโดยรวมของเวียดนามอาจจะดูดีกว่านิดๆ แต่เชื่อว่าหากแข้งสาวไทยเล่นได้อาร์มแท็กติก และไม่ผิดพลาดเองง่ายๆ รวมทั้งปรับปรุงเกมรุกให้แน่นอนมากขึ้น มองว่าทัพชบาแก้ว มีดีพอที่จะมีแต้มติดมือในเกมนี้ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เชียร์ไทยกันต่อค่ะ รายการฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์อาเซียน 2025 รอบแบ่งกลุ่ม การแข่งขันวันนี้ ไทย พบเวียดนาม วันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 เวลา 19:30 น.สนามลัดชัยสเตเดียม เมืองไฮฟอง ประเทศเวียดนาม สำหรับช่องทางการรับชมการแข่งขัน มีถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ทางมดรูวิชั่น ถ่ายทอดสดที่ช่องมดรูสปอร์ต 2 และทรูบอลไทย 9 โทรทัศน์ทท5 HD AIS Play และ BG Sport YouTube ช่องช้างศึก และช่อง BG Sport Facebook Thai Women Football และ Facebook FA Thailand สำหรับลิงก์ชมถ่ายทอดสดอยู่ด้านล่างคลิป และในช่องคอมเมนต์นะคะ กดเข้าชมได้เลยค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอ้อมค่ะ แชร์ข่าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ